สวัสดีครับพบกับช่อง Tamtoys เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีของเล่น Shodo X Volume 9 มาให้ดูนะครับ ก็ไล่เรียงกันเลยนะครับ 4 5 6 นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ 1 2 3 หายไปไหนนะครับ ก็คือผมไม่ได้เอามานั่นเองนะครับ <laughs> ก็คือ 1 2 3 เนี่ยมันก็จะเป็นซีรีส์ Amazon เหมือนกันนะครับ แต่เป็นซีรีส์ยุคใหม่แล้วนะครับ ก็จะเป็นAmazon Alpha กับ Amazon Omega นะครับ แล้วก็จะเป็น Alpha แบบตาแดงกับตาขาวอย่างเงี้ยนะครับ2ตัว แล้วก็เป็นเจ้า Omega นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ number 1 2 3 นะครับ ไม่ได้เอามานะครับ เดี๋ยวเอาไว้รีวิวแยกกันนะครับ ส่วน number 4 5 6 นะครับ ก็เป็นยุคโชวะนะครับ ก็เป็น Mask Rider Amazon นะครับ <laughs> ก็เป็น Mask Rider สัตว์ป่านะครับ ก็ ยังไงอ่ะ มันเป็น Mask Rider ยุคโชวะที่น่าสะสมยุคหนึ่งเลยนะครับ คือมันหายากนะครับ ค่อนข้างจะเป็นแบบคลาสสิก ก็ไล่เรียงกันให้ดูนะครับ 4 5 6 5 กับ 6 คืออะไรนะครับ 5 กับ 6 ก็จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ของ Amazon นะครับ ชื่อ Jungle นะครับ ก็เป็นลักษณะต่อประกอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะภายนอกกันดีกว่านะครับ ว่า artwork หน้ากล่องเป็นยังไงกันบ้าง เข้ามาดูใกล้ๆกันหน่อยนะครับ ขยับเข้ามานะครับ กับเจ้า Amazon ตัวนี้นะครับ ก็เป็นงานแท้ Bandai เช่นเคยนะครับ ก็นี่ครับตา Bandai นะครับ แล้วก็รูปถ่ายที่มา artwork นะครับ ก็เป็นสินค้าจริงนะครับ ที่มันไม่ค่อยสวย <laughs> ที่มันไม่ค่อยสวยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกล่องนะครับ ว่ามันสวยไหมนะครับ กล่องด้านข้างนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ กล่องด้านหลังก็จะเป็น layout มาให้ดูนะครับ ก็จะมีเหมือนเป็น ด้านหน้านะครับ crop มานะครับ สัดส่วนมีกำไลกิกกี้ด้วยใช่ไหมตรงนี้นะครับ แล้วก็มีท่าทางในการจัดให้ดูนะครับ แล้วก็จะบอกว่าสามารถไปเล่นกับมอเตอร์ไซค์ได้ในกล่องที่5กับ 6 นะครับ นะครับ แล้วก็ด้านข้างตัวนี้ก็เป็นภาษาญี่ปุ่นอีกเช่นกันนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ artwork ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Amazon นะครับ number 4นะครับ ต่อไปนะครับ number 5 number 6นะครับ ก็จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ Jungle นะครับ ก็มาจากป่าเลยมาจากป่าเลย Jungle แน่นอนนะครับ number 5 number 6นะครับ ก็ด้านหน้านะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นสินค้าจริงนะครับ บอกเป็น part นะครับ A กับ B นะครับสำหรับใครนะครับที่ซื้อเฉพาะกล่องที่ 5 นะครับ เล่นไม่ได้นะครับ หรือซื้อที่กล่องที่ 6 กล่องเดียวอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ ตัวนี้ต้องไปด้วยกันนะครับ มันถึงจะประกอบร่างเป็นมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ ด้านหลัง ก็บอกนะครับว่าให้คุณซื้อ 5 กับ 6 นะครับ ถึงจะประกอบเป็นมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ layout ด้านนอก เดี๋ยวเราไปดูข้างในกล่องกันนะครับผม ครับผมก็เปิดกล่องมาแล้วนะครับก็จะเป็นตัว Amazon มาแบบนี้เลยนะครับก็เอา part เสริมมาเสียบใส่ได้นะ part เสริมที่มีให้นะครับก็จะเป็นมือนะครับที่มาด้วยกันทั้งหมด4คู่นะครับ4คู่นะครับก็จะเป็นมือกำหมัดนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูใกล้ๆนะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นยางนะครับแล้วก็เป็นเดือยเสียบเข้าไปเหมือนปกตินะครับ เดี๋ยวผมโฟกัสนิดนึงนะครับ มานี้นะครับมือกำนะครับแล้วก็จะมีมือ นะครับเป็นลักษณะขี่มอเตอร์ไซค์นะครับมาให้นะครับเพราะว่ามันมากับมอเตอร์ไซค์จังเกอร์ด้วยนะครับอีกหนึ่งคู่นะครับแล้วก็มือเหมือนมือแบนะครับ เป็นเหมือนแนวราบนะ <laughs> แนวราบ แล้วก็มือแบที่เป็นกลางมืออีกคู่หนึ่งนะครับก็อยู่ที่ตัวเจ้า Amazon อยู่แล้วนะครับมีทั้งหมดมา4คู่นะครับผม แล้วก็มีฐานตัวนี้นะครับมีฐานตัวนี้นะครับบางคนไม่ทราบนะครับเดี๋ยวผมบอกนิดนึงนะคือมัน เก็บตัวนี้มันสามารถเก็บเอามือเนี่ยนะครับมาใส่เก็บได้นะครับเพื่อความเรียบร้อยนะครับแล้วมันยังเป็นฐานให้ตั้งได้ด้วยนะครับ นี่ อย่างนี้นะครับเอาเท้าเนี่ยไปเหน็บนะครับเอาเท้าเนี่ยไปเหน็บกับร่องแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูใกล้ๆดีกว่านะครับ แล้วก็เหน็บอย่างเงี้ยนะครับเหน็บเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ดันเข้าไปนะครับมันก็จะยืนได้แบบ ไม่ล้มเลยนะครับเป็นฐานเลยนะครับดีนะครับ ดีเลยนะครับมันก็เก็บเพื่อไม่ให้ part หายนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเช่นเคยนะครับหมากฝรั่งนะไม่ได้มีทุกกล่องนะผมบอกก่อนนะครับอันนี้พิเศษมากๆนะครับ โอเค1เม็ดนะครับซึ่งหมากฝรั่งผมเคยได้ test ไปแล้วนะครับไม่ได้วิเศษวิโสอะไรนะครับก็ปกตินะครับหมากฝรั่งจาก Japan เลยนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราไปดู ส่วนประกอบอื่นๆกันต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดและก็จุดขยับกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับแล้วก็รายละเอียดงานกันนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆกันนะครับ เดี๋ยวมาดูที่หน้าก่อนดีกว่านะครับ หน้าก็ทำได้เหมือนกับยุคนั้นมากๆเลยนะครับอันนี้ขอชื่นชมนะครับคือมันก๊อป คือใกล้เคียงเลยนะครับเหมือนก๊อปแบบกันมาเลยนะครับเหมือนเอาหน้ากากที่เขาเล่นแสดงหนังจริงๆมาทำเลย <laughs> นะครับคือมันมีความเป็นแบบ คลาสสิกอะนะครับมันไม่ใช่แบบว่าการออกแบบสไตล์แบบสไตล์ใหม่อะนะครับมันเป็นสไตล์ยุคเก่านะครับเขาเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ ก็เหมือนงานยุคเก่าเลยนะครับทั้งๆที่มันเพิ่งออกมา <laughs> นะครับแล้วก็หน้าอกมาแบบว่าบึกๆเลยนะครับสีส้มนะครับออกเป็นโทนสีส้ม แล้วก็ทางด้านฝั่งนี้นะครับมีกำไลกิกี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้เห็นรายละเอียดนิดนึง กับไรกิกี้ แต่ผมเรียกผิดขออภัยนะครับผมก็จำมันไม่ได้แล้วนะครับเรื่องราวอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นเข็มขัดนะครับ เหมือนบิดมั้งนะครับเหมือนลักษณะบิดมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างงี้มั้งแล้วก็แปลงร่างมั้งหรือยังไงนะครับจำไม่ได้ <laughs> โอเคนะครับทีนี้ช่วง ขาอะไรพวกนี้จะบอกว่าสีดีกว่าสีทั้งตัวเนี่ยมันเหมือนกันนะครับมันเป็นเนื้อพลาสติกสีเขียวแบบทึมๆนะ สีมันเหมือนทำเหมือนยุคนั้นเลยอ่ะเป็นสีเขียวแบบยังไงไม่รู้อ่ะแต่มันเป็นสีเขียวที่ผมไม่ชอบอ่ะนะครับแล้วก็มีการเขียนลายมานะครับลวดลายนะครับ มาเป็นสีแดงที่ผมไม่ชอบอีกเช่นกันนะครับ <laughs> แล้วก็มาแบบใส่ถุงเท้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันนะครับนอกจากรายละเอียดงานแล้วเดี๋ยวมาดูข้างหลังก่อนดีกว่านะครับ ข้างหลังก็มันเหมือนไม่ลงสีมานะครับ เหมือนไม่ลงสีมานะครับไม่ครบนะครับก็คือตรงเข็มขัดเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะครับมันเหมือนเป็นตัวเป็นเนื้อพลาสติกไปเลยนะครับ คือคงจะต้องแบบโชว์ด้านหน้านั่นแหละนะครับสำหรับเจ้าตัว Amazon ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกัน อย่างแรกก่อนเลยนะครับมาช่วงแขนนะครับว่าขยับได้กลางได้ไหมนะครับคือไม่น่าจะติดอะไรนะครับเพราะว่าเกาะตรงเกาะไหล่มันไม่มีนะครับสำหรับ Mask Rider Amazon นะครับ กางแขนได้180องศานะครับ หมุนแขนอะไรได้นะครับปกตินะครับ มาดูช่วงขากันมาดูช่วงอกกันก่อนดีกว่าโทษทีนะครับ อกก็เงยได้นะครับแล้วก็ก้มได้นะครับ เงยได้ก้มได้นะครับมาดูช่วงหัวหน่อยครับว่าเงยก้มได้ไหมนะครับจะติดหรือเปล่านะครับ เงยได้นะครับโทษทีก้มได้นะครับ แล้วก็เงยได้นะครับหมุนศีรษะได้นะครับ360องศาเลยนะครับ หมุนได้นะครับโอเคนะครับ ขาก็น่าจะยกได้นะครับ ยกได้สุดอะนะครับ มันอาจจะไม่ได้กางแบบตั้งฉากนะครับ แต่ก็ยกได้เกือบสุดเลย นะครับจุดขยับข้อพับก็โอเคนะครับตัวนี้มาก็คือจุดขยับค่อนข้างแน่นพอสมควรเลยนะครับ ใช้ได้นะครับ สำหรับเรื่องจุดขยับครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปจัดท่าจัดทางกันสักนิดนึงนะครับ
อ้าวครับเดี๋ยวเรามาจัดท่าจัดทางกันสักนิดนึง ก็มันเป็นสัตว์ป่านะเดี๋ยวเราจะจัดการแบบว่าจัดท่าแบบว่าสุดๆไปนะครับสำหรับเจ้า Amazon ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากท่าไหนก่อนดี เอาท่าพื้นฐานก่อนดีกว่า <laughs> ลองดูซิได้ไหมนะเดี๋ยวลองดูจัดดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองจัดให้ดู มันจะชอบตั้งท่านะเป็นท่าการตั้งท่าการต่อสู้ของ Amazon ประมาณนี้นะครับกางแข้งกางขาหน่อย นะครับเท่าที่จับนะครับสัมผัสคือ ขาแขนเขายาวดีนะครับน่าจะจัดท่าอะไรพวกนี้น่าจะได้อยู่ ท่าแบบต่อสู้นะแบบสัตว์ป่า เดี๋ยวก่อนนะไอตัวนี้ เดี๋ยวเราปัดไปข้างหลังดีกว่า ผ้าคลุม ประมาณนี้นะครับ <laughs> กางแข้งกันขาอาจจะบิดมุมสักนิดนึงนะครับเวลาตั้ง อะไรประมาณนี้นะครับ มือหลบมานี้หน่อย ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวท่าต่อไปลองดูนะว่า จะดีไหมนะเดี๋ยวลองดูเป็นท่าอะไรดี เดี๋ยว ท่านี้ดีกว่าเป็นท่านั่งบ้างดีกว่า ท่านั่งบ้างดีกว่า งอแข้งงอขานั่งก้มตัวอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวจะจัดท่าแบบว่า Figuarts เลย <laughs> จัดท่า Figuarts เลย ดูนี้ได้ไหม ประมาณแบบนี้ เป็นท่าแบบกระโจนใส่อะไรเงี้ยนะครับกระโจนใส่ลงมาอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะครับคือ จุดขยับมันคงสู้ Figuarts ไม่ได้นะครับมันคงไม่ถึงขนาด Figuarts เลยนะครับแต่ว่ามันก็พอได้อยู่นะครับเดี๋ยวลองท่ายืนนิ่งๆบ้างดีกว่า
ยืนเท่ๆหน่อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องเปลี่ยนมือนะถ้าจะยืนเท่ๆเนี่ยต้องเปลี่ยนมือหน่อย ก็ยืนดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แข้งขายาวพอสมควรนะครับเวลาจัด ท่าน่าจะแบบว่าได้หลากหลายนะครับแล้วก็พอแขนขามันยาวเนี่ยรูปทรงมันก็ดูดีด้วยนะครับเวลาการจัดท่าลักษณะท่าต่อสู้ของ Amazon นะครับ ขออภัยนะครับเสียงอาจจะเบานิดนึง เดี๋ยวเปลี่ยนมือนิดนึงนะครับ มือซ้ายมือขวาใส่ถูกนะครับจริงๆไม่ยากเลยนะครับคือ ถ้ามันใส่ไม่เข้าคือใส่ไม่ได้ <laughs> เพราะว่าขนาดเขาทำมาต่างกันอยู่แล้วนะครับเจ้าร่องเสียบหรือว่าเจ้าเดือยนะครับหรือที่เสียบแขนนะครับ ก็ยืนไปเท่ๆ ยืนไปเท่ๆนะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ
ขออภัยครับปรับมุมกล้องให้สูงขึ้นสักนิดนึงนะครับจะได้รู้ระดับจริงๆของเจ้าตัว Amazon ให้มากที่สุดนะครับก็ยืนประมาณนี้นะครับจริงๆแข้งขามัน น่าจะได้ดีกว่านี้นะเดี๋ยวขอจัดนิดนึง เอ็นตัวไปด้านหลังดีกว่า นะครับเอ็นตัวไปด้านหลังอย่างนี้ดีกว่าโอ้ยืนสบายเลยนะครับ เห็นไหมฮะเท่เลย ประมาณนี้นะครับก็ action เหมือน Figuarts เลยนะครับ สำหรับท่านี้นะสำหรับท่านี้นะ <laughs> ใกล้เคียงใกล้เคียงเดี๋ยวเราลองดูท่าต่อไปดีกว่า เดี๋ยวเปลี่ยนมืออีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวกลับมาเปลี่ยนมือเป็นมือ กรงเล็บอีกนิดนึงนะครับ จะลองแบบท่าต่อสู้โจมตีอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าแบบหันมาข้างหน้าหน่อย แล้วเราเปลี่ยนมุมกล้องมาสูงขึ้นนะครับ น่าจะเห็นรายละเอียดได้ดีขึ้นกว่าเดิม ยากเลยนะท่านี้เพราะว่า ด้วยตัวเท้ามันอาจจะยืนลำบากหน่อยนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับพอได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าใส่กับ stand อะไรเนี้ยน่าจะเล่นได้มากกว่านี้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับท่าทางอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมออกมางี้ดีกว่าจะได้เห็นชัดเจน รูปทรงเป็นไงครับเวลาจัดท่าทางก็มันอาจจะไม่เท่า Figuarts นะครับแต่ก็พอไหวอยู่นะครับ เดี๋ยวลองจัดท่า Rider Kick นะครับท่าลูกเตะของ Amazon บ้างนะแต่ว่าเดี๋ยวจะลองใช้ stand ดู นะครับเผื่อว่ามันจะได้ท่าทางอะไรที่มากขึ้น นะครับ ก็เสียบไปเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นผมจัดท่า stand นะครับก็แบบนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะ stand ที่เป็นรูเสียบเป็นเดือย นะครับซึ่งเจ้าตัว Shodo มันจะมีรูที่เสียบด้านหลังอยู่แล้วนะครับก็เสียบเข้าไปเลยนะครับไม่ต้องหนีบนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องให้สูงขึ้นนิดนึงนะครับ ปรับกล้องสูงขึ้นหน่อยนะครับต่อไปจะเป็นท่าแบบลูกเตะนะเดี๋ยวลองดูว่า จะได้ไหมจะเตะเหมือนไหม <laughs> ถ้าคุมก็ต้องแบบเปลวๆหน่อย คือหน้าอกเนี่ยเขาติดนิดนึงนะครับคือเป็นลักษณะของ Shodo นิดนึงเหมือนกันว่าเวลาเขาเงยอ่ะดีแต่เวลาตอนก้มเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทุกตัวของ Shodo จะเป็นแบบนี้นะครับ คือตอนจังหวะก้มนี่แหละนะครับจะทำได้น้อยนะ เป็นท่าลูกถีบนะ Rider Kick ของ Amazon นะ Mask Rider Amazon ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ผมดูเทียบกับ Figuarts นะครับว่าเวลาเขากระโดดเตะอะไรประมาณนี้นะครับ ท่าเขาใช่หรือเปล่านะครับ ก็ถ้าเป็น Shodo ก็จะได้ประมาณนี้ ปรับองศานิดนึงเวลาเรา ดูจากมุมกล้องเราปรับองศานิดนึงนะครับ อะไรประมาณนี้ นะครับ โอเคนะครับ เอาครับเข้าสู่ช่วงสรุปงานนะครับก็แบ่งเป็น4หัวข้อเช่นเคยนะครับเรื่องเกี่ยวกับสีสันและรายละเอียดนะครับแล้วก็ข้อที่2ก็จะเป็นเรื่องของจุดขยับนะครับข้อที่3ก็จะเป็นเรื่องความเหมือนตัวละครนั้นๆนะว่าออกแบบมาได้เหมือนหรือเปล่าข้อที่4ก็จะเป็นเรื่องความคุ้มค่านะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับสำหรับข้อที่1นะครับเรื่องสีสันและรายละเอียด ก็ ผมให้อยู่ที่4ดาวแล้วกันนะครับ คือจริงๆอ่ะมันดีมากแหละมันแทบจะ perfect แหละนะครับเดี๋ยวผมจะพูดข้อเสียให้ฟังที่หลังนะครับผมพูดข้อดีให้ฟังก่อนคือสีเนี่ย ทำออกมาได้ดีนะครับแล้วก็การ paint ลายสีแดงต่างๆเนี่ยถึงแม้ผมเองจะไม่ชอบสไตล์โทนสีนี้นะครับแต่ว่ามันก็ทำออกมาได้เหมือนกับ Amazon จริงๆในยุคนั้นน่ะ สีแดงนะครับที่ ลงสีมาเนี่ยค่อนข้างรายละเอียดคมชัดเจนใช้ได้นะครับ ไม่มีตรงไหนที่แบบว่าเลอะนะครับ งานค่อนข้างดีมากๆนะครับแล้วก็ชอบสีตรงหน้าอกมากตรงแผงหน้าอกตัวเนี้ยที่ออกสีส้มเนี่ยสวยนะ แล้วก็รายละเอียดที่ว่านะครับคือ มันก็ค่อนข้างจะคมดีนะครับไม่แย่ ก็เลยให้ไว้ที่4ดาวนะครับอ้อรวมถึงจุดแขนกับขาเนี่ยซึ่งเขามีลักษณะสมส่วน นะครับเวลายืนจัดท่าต่างๆเนี่ยเป็น action ของ Amazon เขาเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นท่าต่อสู้หรืออะไรเนี่ย ใช้ได้เลยนะครับ คือพอเวลาจัดท่าจัดทางแล้วสนุกนะครับจัดท่าได้เป็นเหมือน Amazon นะครับช่วงกลางแขนกลางขาเนี่ยพอขาเขายาวเนี่ยจัดได้ดีนะครับสมส่วนนะครับลองวัดกับตัวอื่นแล้วด้วยนะครับก็คือมันสูงใช้ได้นะครับไม่ได้สูงมากแต่ว่ามันสูงใช้ได้เลยนะครับในอัตราส่วนที่แบบลงตัว นะแต่ว่ามีข้อติ ที่ไม่5ดาวคือเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ทุกอย่างทำดีหมดเลยนะครับมีด้านหลังเนี่ยแหละครับคือไม่ได้ลงสี พอไม่ได้ลงสีมาเนี่ยทำให้ผมเห็นเลยว่าจริงๆแล้วมันคือสีพลาสติกนั่นเองนะครับคือสีเขียวมันเป็นสีเขียวพลาสติกนะ แต่เป็นสีเขียวโทนทึมๆหน่อยซึ่งผมก็ไม่ชอบอย่างนั้นแหละนะครับแต่ว่าที่ผมหักไม่ใช่เกี่ยวกับความไม่ชอบของผมคือพอมันไม่ได้ลงสีด้านหลังมาเนี่ยครับใน acting หรือ action นะครับด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนกับว่า drop ลงไปหน่อยนะครับ ซึ่งจริงๆงาน Shodo ทั้งหมดก็ไม่ได้ลงสีด้านหลังอยู่แล้วแหละนะ แต่เพียงแต่ว่าผมก็พิจารณารวมๆคร่าวๆว่ามันไม่น่าถึงอะนะครับ ให้ไว้ที่4ดาวนะครับส่วนข้อต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจุดขยับนะครับผมให้ที่5ดาวนะครับคือจุดขยับเนี่ยต้องบอกเลยว่าสามารถจัดท่าจัดทางได้ดีมากข้อต่อต่างๆใช้ได้ 100% นะครับจะหมุนจะยกขาอะไรเงี้ยมั่นใจนะครับรวมถึงการ balance ที่ดีนะครับในตัวหรือหัวอะไรเงี้ยน้ำหนักเขาก็จะเหมือนกับไม่เบามาก คือโทษทีไม่หนักมากนะครับมันค่อนข้างเบาในบางตัวเนี่ยที่แบบผมลองจัดดูเนี่ยถ้ายากๆเนี่ยบางทีอาจจะมีหลมมีล้มมีไหลมีไม่มั่นใจได้แต่ตัวเนี้ยไม่เป็นอย่างนั้นเวลายืนจัดท่ากลางแขนกลางขาดีนะครับ balance ใช้ได้นะครับให้ไว้ที่5ดาวนะครับสำหรับจุดขยับครับ ส่วนข้อต่อไปนะครับความเป็นตัวละครนั้นๆ Amazon ยุค Shodo นะครับเป็น original เนี่ย origin เลยก็ว่าได้นะตัวนี้คือใช่เลยนะครับสีสันที่มาเนี่ยหน้าอกนะครับสีส้มแบบนี้หรือแม้กระทั่งสีเขียวที่แบบสีทึมๆอย่างเงี้ยนะครับลวดลายต่างๆโดยเฉพาะหน้ากากนะครับหน้ากากตัวมาร์คไรเดอร์ Amazon เรานี่แหละนะครับคือทำเหมือนมากนะทำเหมือนมาก ใช่เลยผมมองดูในซีรีส์อ่ะคือผมพยายามดูนะเอ้ยมันไม่ค่อยสวยอ่ะคือมันออกแบบมันดูเฉยๆอ่ะผมก็ว่าเอ๊ะมันผิดไปหรือเปล่าพอผมไปย้อนดูในซีรีส์คือแอบไปดูในซีรีส์เก่าๆใน YouTube นิดนึงอ่ะเอ้ยใช่มันเหมือนเลยมันเป็นอย่างนี้แหละนะอันนี้ผมให้ไว้ที่5ดาวนะครับส่วนข้อสุดท้ายความคุ้มค่า อันนี้แน่นอนนะครับต้องให้ที่5ดาวเช่นกันนะครับ Shodo X Volume 9เนี่ยเพิ่งมานะครับเข้ามาราคาไม่แรงไม่สูงมากนะครับเหมาะกับนักสะสมที่แบบว่าเริ่มต้นเก็บตัวนี้ ยุคโชวะตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะขายอยู่ที่ประมาณไม่น่าเกิน300 350 250ถึง300ในมือ2ก็มีให้เห็นนะครับซึ่งผมก็ลงขายนะ แต่มีไม่กี่ตัวหรอกครับที่ซื้อมาจะเป็นตัวซ้ำเท่านั้นนะครับก็ซื้อทางอื่นก็ได้นะครับแต่อันนี้บอกไว้ก่อนว่าราคามันประมาณนี้นะครับซึ่งต้องให้ที่5ดาวไว้เพราะว่ามันคุ้มค่าจริงๆครับ ก็ สรุปกันประมาณนี้นะครับสำหรับการจัดอันดับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอย่าพูดว่าจัดอันดับเลย <laughs> เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วกันนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการตัดสินใจนะครับสำหรับใครที่ดูช่องแทมทอยแล้วกันนะครับก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เช่นเคยนะครับเพจของเราไม่ค่อยมีคนกด Subscribe นะครับน้อยมากนะครับแต่ว่าช่องก็มีคนที่ดูพอสมควรนะครับก็ ขอเป็นกำลังใจนิดนึงนะครับและสำหรับใครที่เข้าไปกดเพจหรือกดติดตาม เพจ Channel แทมทอยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามีอะไรพิเศษให้ก็คือ พวกของเล่นเนี่ยนะครับที่ผมนำมารีวิวเนี่ยนะครับก็จะขายให้ในราคาที่ผมซื้อมาหรือถูกกว่านะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับเพื่อไม่พลาดนะครับกด Subscribe กดติดตามนะครับสวัสดีครับ